สวัสดีครับผมสุภาพชัยวิสุทธิกุลหรือที่เด็กๆรู้จักกันดีในนามน้าติ่งครับ จุดเริ่มต้นเอาตั้งแต่แรกเริ่มที่ผมมาพากย์หนังเลยเนี่ยนะมันต้องถอยหลังไปนู่นประมาณปีสองห้าสองสองสมัยนั้นน่ะมหรสพที่ดีที่สุดของคนต่างจังหวัดน่ะก็คือภาพยนตร์ ครั้งแรกเนี่ยผมไปพากย์เนี่ย ผมจำได้เดือนพฤศจิกาหน้าหนาว ผมเด็กมากหน้าผมเด็กมาก ตอนนั้นอายุ ยังไม่ยี่สิบเลย อยากพากย์หนังบ้านอยู่หน้าโรงหนัง ไปสมัครเลย ตอนแรกไปสมัครหิ้วหนัง อยากเป็น checker
หิ้วหิ้วม้วนเหรอครับหิ้วแผ่นฟิล์มอ๋อ
ฟิล์มอะ หิ้วฟิล์มไปเข้าตามโรงอะ
ครับ
ทำไมถึงอยากไป มันได้เที่ยวมันได้ไปจังหวัดต่างๆต่างๆต่างๆเงี้ยได้เที่ยวด้วยได้ตังค์ด้วยคิดแค่นั้นเองไปสมัครเขาเรียก checker ว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกมึงเด็กเกินไปหน้ามึงเด็กมากเจ้าของโรงไม่เกรงใจหรอกถ้าเขาจะโกงเขาโกงได้มึงเด็กเกินไปยังไม่รับมึงโตอีกหน่อยค่อยมาแล้วกันถ้าจะรับก็รับแค่นักพากย์ออกถอยเดินออกมาตั้งหลัก เอาวะ มาแล้วนักพากย์กับนักพากย์วะ ไปสมัครเลย ผมพากย์หนังเป็นครับฮะ มึงเนี่ยนะพากย์หนังเป็นพากย์ที่ไหนพากย์ที่ต่างจังหวัดนะครับ เมื่อก่อนผมฉายไปด้วยแล้วเวลานักพากย์เขาไม่สบายหรืออะไรผมก็พากย์ไปด้วย ก็หลอกเขาไปอยากทำไงอยากอยู่เขาเอาเลยมึงพากย์ได้แน่นะไปมึงไปเลยหิ้วหนังไปเลยไปวันนี้หนังจีนกำลังภายใน เคยดูมาละเรื่องนี้ไอ้สบายเคยดูจำหนังได้ไพศาลีนั่งอ่านบทตั้งแต่นครสวรรค์ไปจนถึงไพศาลีเมื่อก่อนไพศาลีถนนลูกรังนะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยพอไปถึงนี่หัวแดงเลย ไปที่โรงหนังก็หิ้วหนังไปเด็กมากผมเด็กมากพอวางกระเป๋าหนังตึ้งเจ้าของโรงเขาเดินเท้าเอวอ้าวไอ้หนูหนังเรื่องนี้มี checker ด้วยวะเข้าใจว่าเราเป็น checker อ๋อไม่ครับแล้วนักพากย์อ่ะมึงมากับนักพากย์เหรอไหนนักพากย์อยู่ไหนผมเนี่ยครับเอาละ โดนด่าอีกแล้วโรงหนังโดนด่าอีกแล้วคือเห็นหน้าเราเด็ก
ครับประมาณตอนนั้น
พากย์หนังไม่เป็นหรอกสิบแปดประมาณนั้นสิบแปดเองพี่ไม่ต้องกลัวผมพากย์มาเจ็ดวันแล้วเรื่องนี้ ผมรู้ว่าหนังเป็นยังไงไงผมพากย์ได้ผมพากย์ได้แน่นะครับ ต่างจังหวัด เป็น เป็นโรงแบบเหมือนโกดังข้าวอ่ะไม่มีผนังข้างๆอ่ะมีแต่หลังคาเหมือนยุ้งอ่ะข้างๆก็ปิดผ้าล้อมห้องพากย์ก็ไม่มีมีเครื่องฉายแล้วก็ผมก็นั่งพากย์เลยคนดูก็อยู่อย่างเงี้ยค่าดูสามบาทสามบาทต่อคนเก็บได้ประมาณ สามสี่ร้อยบาทนะประมาณนั้นน่ะคือถ้าได้ไม่ถึงขนาดนี้ฉายไปไม่คุ้มก็เพลงมาร์ชดังหน้าหนาว ผมนั่งเหงื่อแตกนั่งสั่นเพลงมาร์ชเมื่อก่อนก่อนหนังจะฉายต้องมีเพลงมาร์ชแต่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 มาร์ชทหารบกอ่ะก็พอจบเพลงมาร์ชคนก็ซื้อตั๋วเข้ามาเอาแล้วเหงื่อแตกตายแล้วกูจะไปรอดไหมเนี่ยฉายหนังตัวอย่างพี่หนังตัวอย่างมีกี่เรื่องครับสามเรื่องแล้วเข้าหนังเรื่องเลยนี่คือภาพยนตร์ตัวอย่างสั่นอย่างนี้เลยนะ เอาแล้วเจ้าของโรงเอาแล้วมันล้างโรงกูแน่ ห้องพากย์ก็ไม่มี พอฉาย ม้วนหนึ่ง บทก็อยู่เงี้ยก็นั่งพากย์ไป พากย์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 หนังอ้าปากเราก็พูดหนังอ้าปากเราก็พูดไม่เป็นไม่เคยพากย์คนดูก็โห่แล้วเฮ้ยพากย์ไม่ได้มึงก็เปิดซาวดิห้องพากย์ไม่มี กลัวชิบหายแล้วแม่งเห็นกูเต็มๆเลยคนดูอะ ไม่รู้จะไปหลบตรงไหน เจ้าของโรงทนไม่ได้ ถามคนฉายบอกมึงฉายม้วนอะไรอยู่ม้วนสามครับหนังมีห้าม้วนมึงเอาม้วนสุดท้ายใส่เลยผมพากย์ไปได้สามม้วนหาบทไม่เจอแล้วผมพากย์หมดแล้วหนังไม่รู้ว่ามึงอ้าปากพูดกูก็พากย์อ่ะไม่รู้ว่าถึงไหน บทหมดอ่ะ ม้วนสุดท้ายนี่หนังมันจะสู้ไง ก็สับสาวสู้หนังจบแม่งหนังสนุกชิบหายนักพากย์แม่งพากย์หมาไม่แดกเลย เตะนักพากย์ดีไหมโอ้โห โถค่าดูพี่แค่สามบาท พอกลับไปบริษัทก็เขาก็เขียนไว้ในใบแบ่งแบ่งเงินกลับมา บอกอย่าส่งไอ้นี่มาอีกนะคนดูเข็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันรุ่งขึ้นผมก็ไปอีกทีนี้ หมดหนังจีนไปหนังฝรั่งไปอย่างเงี้ยไปวันละเรื่องละเรื่องไปโรงที่เขาไม่ไปกันน่ะโรงที่ไม่ได้ตังค์น่ะเป็นโรงเล็กๆที่ไปแล้วเก็บได้แค่ร้อยกว่าบาทสองร้อยชัวร์ๆนักพากย์ที่เขาพากย์ประจำเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะไปมันเหนื่อยเออมันเหนื่อยการเดินทางมันไม่ค่อยได้ตังค์ผมไปหมดไปทุกวันทุกวันจนแบบไม่กลัวหนังแล้วอะหนังอะไรมาผมไปผมพากย์ได้ไปตั้งแต่ถนนลูกรังถนนไม่ดีจนเดี๋ยวนี้มันลาดยางหมดแล้วพัฒนาจากหิ้วหนังไปตามโรงต่างๆได้มาพากย์ประจำโรงคือนักพากย์เดินสายเนี่ยสิ่งที่ใฝ่ฝันคือได้พากย์ประจำโรงไม่ต้องไปลำบากระหกระเหเร่ร่อนพากย์ประจำโรงก็จะมีหนังมาให้พากย์เป็นประจำอย่างเงี้ยมีพากย์สองสามโรงจนหนังเสียงในฟิล์มมันเยอะขึ้นเราก็เลยอพยพมาลองหางานทำในกรุงเทพแล้วก็มามีวิดีโอ ตลับอะ
ม้วนวิดีโอครับผม
ม้วนวิดีโอที่เป็นตลับ ก็มาพากย์ มาพากย์ เริ่มจากวิดีโอไม่มีลิขสิทธิ์หนังชนโรงอะไรเมื่อก่อนเนี้ยจนได้มาพากย์วิดีโอต่างๆมาเจอกับพี่เปียกเข้ามาช่องเก้าได้ไปพากย์ช่องสามได้ไปอยู่ทีมอินซีได้อยู่ทีมเสียงเอกแล้วก็มาทีมพันธมิตรผมอยู่ทุกทีมเลยอะ
ครับ
พากย์มาจนถึงเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
แจ้งเกิดอ่ะถ้าเป็นหนังหนังโรงแจ้งเกิดก็มี Rush Hour Rush Hour ที่เฉินหลงเล่นกับคริสทักเกอร์ผมไปพากย์ตัวคริสทักเกอร์ไอ้เสียงแหลมอ่ะ
ไอ้ตาโตเท่าไข่ห่าน ไอ้ลี่ ลี่นี่ชื่อคนหรือว่าชื่อกางเกงยีนวะ
เนี่ยเสียงผมหนังฝรั่งก็จะเป็น Gladiator Russell Crowe James Bond Daniel Craig Deadpool หนังจีนสองคนสองคมอ่าเป็นเหลียงเฉาเหว่ยนะภาคเหลียงเฉาเหว่ยทั้งสามภาคเลย ครับ เนี่ยรู้แค่คร่าวๆไม่รู้ละเอียด คนดูรู้เยอะกว่าผมอีก <laughs> การ์ตูนเรื่องแรกที่พากย์ แล้วนานแล้วด้วย โดเรมอนโดเรมอนผมไม่ได้พากย์โดเรมอนเนี่ยเขามีนักพากย์ประจำอยู่แล้วผมมาพากย์พวกอินุยาชะ อ่าสแลมดังอุ้ยเยอะฮะตอนตอนตั้งแต่ปีสามสามอ่ะพากย์เกือบทุกเลขยกเว้นโดเรมอนไม่ได้พากย์โดเรมอนเพิ่งจะมาได้พากย์ตอนที่คุณไกวันเขาเสียไปแล้วแล้วผมมาแทนเขา ครับ พระเอกในภาพยนตร์ในภาพยนตร์เนี่ยมันจะถ้ามันรุนแรงมันรุนแรงมากเราก็ต้องพากย์ตามบทอะใส่อารมณ์ให้เวอร์กับตัวละครนิดนึงเพื่อเป็นการช่วย acting ของตัวละครให้ให้มันดูน่าสนใจให้มันดูน่าสงสารให้มันดูโหดขึ้นให้มันดูแบบ active ขึ้นแต่ถ้าพากย์การ์ตูนถ้าการ์ตูนโหดเราต้องพยายามลดความโหดลงมาทำให้มันโหดน้อยๆเพราะเด็กดูเยอะถ้าเปลี่ยนจากโหดให้เป็นสนุกได้ก็จะเปลี่ยนไปเลยเพราะให้เด็กดูเพื่อความบันเทิงพอไม่ต้องไปให้เด็กไปเครียดไปซีเรียสบางคนไม่เข้าใจก็จะมาตำหนิว่าเราเนี่ยไม่เคารพบทหนังเครียดเราไปทำให้ตลกทำไมเนี่ยจุดประสงค์คือคนดูการ์ตูนมีหลายวัยมากมีทั้งเด็กเล็กเด็กกลางเด็กโตพวกเซียนการ์ตูนพวกชอบดูเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันเครียดอยู่ว่ะทำไมไม่พากย์ให้เครียดล่ะอย่างเงี้ยแล้วเด็กตัวเล็กอ่ะเด็กตัวเล็กเขาจะมานั่งเครียดทำไมอ่ะผมก็คิดว่าพากย์เนี่ยให้มันสนุกเข้าไว้จากโหดๆเนี่ยมาทำให้มันเป็นเรื่องตลกซะมันจะดีกว่าถ้าแฟนการ์ตูนเซียนการ์ตูนที่ชอบดูแบบถึงอกถึงใจ นั่นเลย soundtrack original sound ไปเลยไปนั่งดูอ่านซับเอาหน่อยทนเหนื่อยเมื่อยลูกตาหน่อย เนี่ยก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้ อย่าตำหนินักพากย์นักเลย